ครับกับบรรยากาศงานวันนี้โล่งๆ วันนี้จะเป็นงาน ติดแก๊สนะครับ งานติดแก๊สยกระบบของ โรงงาน โตโยต้าโรงงานออกนะครับ ก็จะทำการเก็บสายแบบนี้ นะครับปัญหาที่ยกออก สืบเนื่องมาจาก ชุดหัวฉีดชุดนี้นะครับมีอาการที่เสียบ่อย ชุดนี้มีอาการที่เสียบ่อยจึงต้องยกออกนะครับ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับกล่อง อี ซี ยู กล่องควบคุมระบบก๊าซ ก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับรวนบ่อย วิธีแก้แบบจบๆนะครับก็คือยกออกยกออกระบบนี้ แล้วก็ติดยี่ห้อใหม่นะครับ ง่ายที่สุดแล้วก็จะไม่ เปลืองเงินครับผม